เคียงคู่ฟ้านคราประเสริฐศรี เคียงคู่พระจักรีศรีสง่า โดยเสด็จเคียงคู่พระราชา ขจัดภัยไร้ปัญหาทั่วฟ้าไทย หลายโครงการทรงงานที่ได้เห็น ทรงสร้างเป็นอาชีพที่สดใส สร้างรายได้ไพร่ฟ้าประชาไทย ศูนย์รวมใจขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พล.ท.ปวริศ ปั้นทอง ผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร พร้อมข้าราชการทหาร กลุ่มแม่บ้าน ลูกจ้าง ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์อุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร